วันนี้ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี นำครม.ชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนปฏิบัติหน้าที่ ก็เป็นไปตามคาดสำหรับการถวายสัตย์ครม.อุ๊งอิ๊งสวง นำโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ได้นำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ต่อหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยยังมีแพทองธารเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งไม่กลัวที่จะถูกร้องอีกครั้ง และมีนักกฎหมายหลายคนได้ให้ความคิดเห็นเอาไว้ว่า การที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี หยุดปฏิบัติหน้าที่อันเนื่องมาจากถูกร้องเรื่องจริยธรรมของนักการเมือง และศาลได้มีคำสั่ง เจ็ดต่อสอง ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นความผิดเฉพาะตัวบุคคล แต่ก็ยังเข้าถวายสัตย์ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ก็เป็นอะไรที่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมยังกล้าที่จะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอื่น ทั้งๆที่การยื่นให้ถอดถอน และก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ที่สวสามสิบสามคนลงชื่อร้องกับศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เป็นผลมาแล้ว ที่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้ มีโฉมหน้าของรัฐมนตรีใหม่จำนวน สิบสี่ คน ก็เป็นไปตามที่เราได้เคยนำเสนอมาแล้ว แต่ยังไม่มีรัฐมนตรีกลาโหม คงมีแต่รัฐมนตรีช่วยที่เข้าถวายสัตย์วันนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ประชาชนยังคงสงสัยกันอยู่ว่าในยามที่ประเทศชาติอยู่ในภาวะที่ต้องการผู้นำประเทศ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ลาออก แถมยังไม่มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีกลาโหมอีก ว่างเอาไว้เพื่ออะไรก็ไม่ทราบได้ หากบ้านเมืองมีศึกสงครามจะทำเช่นไร ก็คอยดูกันต่อไปนะครับ ว่าบ้านเมืองเราจะวุ่นวายกันขนาดไหน และรัฐมนตรีชุดใหม่นี้จะพาบ้านเมืองไปรอดจากวิกฤตที่กำลังเป็นอยู่นี้ได้หรือไม่สำหรับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นี้ที่เสียงปริ่มน้ำนี้จะบริหารประเทศได้หรือไม่ก็คอยติดตามกันไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาฟังการกล่าวให้โอวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่กล่าวแก่คณะรัฐมนตรีใหม่ที่เข้าถวายสัตย์กันดูนะครับ
ในโอกาสที่คณะรัฐมนตรี ใหม่ ได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ข้าพเจ้าขอแสดงความชื่นชม ในความตั้งใจของท่าน ทุกท่าน ที่จะปฏิบัติงาน โดยมีชาติบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ประชาชนทุกคน ต่างก็ต้องการความสุข และความมั่นคงปลอดภัย การที่ท่านทั้งหลาย ซึ่งมีหน้าที่บริหาร กิจการบ้านเมือง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ได้ตั้งปณิธานไว้ อย่างถูกต้อง ว่าจะทำหน้าที่ อย่างดีที่สุด และประกาศปณิธานนั้น อย่างหนักแน่นเข้มแข็ง ก็จะเป็นการเพิ่มพูนกำลังใจ ให้แก่ตนเอง และเสริมสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาใจช่วยทุกท่าน และขอให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความ สามารถ และด้วยความคิด จิตใจที่เป็นสุจริต เพื่อนำพาชาติบ้านเมือง ไปสู่ความเจริญมั่นคง อย่างยั่งยืน ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ปฏิบัติหน้าที่ ได้ด้วยดี และมีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้อวยพรให้คณะรัฐมนตรีใหม่ ปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยดี และราบรื่นครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวคราวใหม่ๆที่นำมาฝากกันวันนี้ หากมีความคืบหน้าอื่นใดอีก จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ